การรักษามะเร็งเนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าเทคโนโลยีมันล้ำหน้าไปไกล มันล้ำหน้าในชนิดที่ว่าเออจากเดิมเนี่ยต้องใช้เคมีต้องฉายแสงอะไรอย่างเงี้ยมาตอนนี้เราก็ทุกอย่างการรักษามาดีขึ้น ยีนกลายพันธุ์มะเร็งในปอดเนี่ยซึ่งเราพบบ่อยที่สุดในย่านเอเชียเรานะไม่ใช่แค่เมืองไทยแล้วนะก็คือยีน อี จี เอฟ อาร์ นะครับถ้าคนไข้เรามาตรวจกับเราอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งมีร้อยคนนะโอกาสที่เราจะเจอก็ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ คนได้ ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอก็จะเป็นผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่ แต่ถามว่ามันจะเป็นเฉพาะผู้หญิงไม่สูบบุหรี่ไหมอันนี้คงไม่ใช่นะครับคือปัจจุบันเราก็เจอเยอะขึ้นอายุน้อยก็เจออายุมากก็เจอสูบหรือไม่สูบก็เจอเพียงแต่ว่าแนวโน้มดูเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยยาพุ่งเป้าคืออย่างแรกเลยคนไข้เขาก็คงต้องถามว่ากินยาเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็คือมันจะต่างจากเคมีบำบัดเคมีบำบัดส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นผลก็อาจจะประมาณรอบถึงสองรอบไป ก็คือเช่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนไปแล้วเราจะเห็นว่าอ่ะก้อนยุบลงนะไอลดลงเหนื่อยดีขึ้นแต่ว่าพวกที่มียีนกลายพันธุ์แล้วเราสามารถตรวจได้เจอและใช้ยาให้ถูกกับมันเนี่ยรับประทานไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เราจะเห็นเลยว่าก้อนมันจะยุบคนไข้อาการนี่ก็จะดีขึ้น อาการข้างเคียงเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่คนไข้ก็มักจะถามก็คือว่า เนื่องจากมันเป็นยาพุ่งเป้าการข้างเคียงที่มันจะเด่นๆของมันก็คือเรื่องผื่นคนไข้อาจจะมีผื่นเหมือนคล้ายๆเม็ดสิวอะไรเนี่ยอยู่ขึ้นมา บางคนก็จะมีเรื่องของผิวแห้ง บางคนอาจจะมีท้องเสียได้อีกอันหนึ่งก็เช่นมีเล็บอักเสบอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องย้ำนะว่าเราให้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เพราะว่าเขาทำวิจัยมาแล้วคนไหนที่ไม่มียีนผิดปกติใช้ยาพุ่งเป้านี้ไม่ได้นะครับ จริงอยู่มะเร็งมันมีระยะหนึ่ง สอง สาม สี่พอสี่คนไข้ก็มาจะคิดว่าโอ้ระยะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่เสมอไปอยากให้เราเข้ามาหากับพวกหมอเฉพาะทางเรานะครับ ทางอายุรแพทย์มะเร็งวิทยาเราอย่าไปกลัวว่าเอ๊ะพอมีคำว่ามะเร็งแล้วมันแสลง เรามาฟังข้อเท็จจริง กับหมอที่เฉพาะทางเนี่ยจะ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 ถูกกว่าเพราะการที่เรารับรู้ข้อเท็จจริงเร็วๆตั้งแต่เนิ่นๆน่ะมันจะนำไปสู่การรักษาที่แม่นยำและเหมาะสม